Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set สิบ ครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ combo Augment ครับ ที่ทำให้เราสามารถฟักไข่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง Augment แรกนะครับที่จำเป็นจะต้องมีเลยนั่นก็คือ Augment Starter Kit ครับ จะเป็น Augment ที่ทำให้เราได้รับ unit cost สี่บาท และ unit ราคา หนึ่ง ทอง สอง ดาว ที่มีคุณสมบัติรวมกันกับแชมเปี้ยนนั้นครับ ในตอนเริ่มต้นของอีก สอง ด่านถัดไปแล้ว เท่ากับว่าเราก็จะได้แชมเปี้ยนราคา สี่ ทองนั้นด้วยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับทำให้ comp ของเราเนี่ยในช่วงต้นเกมเก่งมากๆครับ แทบจะการันตี win streak ได้เลย ถ้าได้ตัวดีๆมาทำให้เราสามารถ save เลือดได้เพื่อที่จะส่งต่อนะครับไปที่ augment อันต่อมานั่นก็คือ augment The Golden EGG ครับ เป็น augment ที่ไข่นั่นเองที่เราต้องการเลี้ยง สิบเอ็ด รอบ เพื่อที่ไข่นั้นจะฟักออกมาครับให้ของเราให้คุณสมบัติเราให้ฟอนให้เงินแล้วแต่เลยนะครับ ถ้าได้ augment ตามนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น augment ที่ทำให้เราสามารถฟักไข่ได้แน่นอนมากๆนะครับ เพราะว่าเลือดเราเยอะมากๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาฝากครับ เพราะว่าเป็น combo augment ที่ไล่เรียงกันมาเป็นอย่างดีเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป gameplay TFT Set สิบแบบนี้อีกนะครับ ถ้ากดแล้วเราดูต่อได้เลยครับ ลุย คือใจตอนนี้จะไปตอบแชทลูกค้าอย่างเดียวเลยทุกคน เฮ้ยเจอชาวแชทไป prismatic อันสุดท้าย เดี๋ยวผมไปตอบแชทลูกค้านะครับ ขออนุญาตลงเร็วนิดนึงพอดี เดี๋ยวงานเข้าลูกค้าขอภายในวันนี้ด้วยครับ อู้หู น่ารักผมว่าตัวนี้แม่งแบบ แม่งน่ารักอะ เพนกวินตัวเนี้ยดูแล้วจิตใจอ่อนไหว เออสวัสดีครับพี่บีสวัสดีโซเดอร์นะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับข้ามใครไปขออภัยครับ ผู้เล่นใจเหล็กกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องเดินด้วย โอ้ย drop อะไรหน่อย โอ้ยชิ้นเดียว โอ้ยดิโก้อีกแล้วบรไม่รู้เล่นอะไรเลยไม่เล่นแล้วดิโก้โยนนะยิงซื้อได้นะครับโอ้ยเก็บของด้วยปิ้วปิ้วปิ้ว เล่นเคลินเดียวอยากเล่นเคลิน โอ้ยเทมอ่า เทมลบเกม อุ้ย Starter Kit วีโก้มาพอชัวร์ ลุย ตัวเยอะแยะ อู้ ไม่น่าอัพเลยค่ะทุนหนึ่งบาทถูกปะ อู้ เล่นแค่นี้ก็พอ ขาดทุนลบหนึ่งไปลบหนึ่ง หาสติล ไม่มีดิ มีก็อยากจะเล่นให้ครับ ไอแมวรีโล หาติว อู้
We getting paid for this.
สองที่สองยังทันนะครับผู้เล่นใจเลยกลับไปครั้งตามคำเรียกร้องทีที แพ้ไปไหนพี่ ตีหน่อยตีหน่อย เอ๊บ เอ๊บ เจ็ดแปดเก้าสิบ อู้
Hold up. We getting paid for this.
ออกมาทำไมเยอะแยะวะ มันเราไม่เล่นห้าอยู่แล้วปะเราไม่น่าแพ้ใครปะ แพ้เพราะว่าไม่มีสเกล ถูกต้องปะ โอ้ my goodness bro โอเคแพ้ก็ได้ ได้เปิดกล่อง ไอ อี บูบัฟ ไอแอน จี เอส โอ้ยสเปนเป็นล้านนะ ผมระเบื่อจริงๆกูนะ ตรงอาลีมา เดี๋ยวดูไอเทมก่อนครับ แต่ได้อยู่นะ มีกี่ร้อยโกเนี่ย ผมผู้เล่นฮาร์สตีลพอสวรรค์เลย เอาชนะแพ้ชนะแพ้ที่ ตก เออเรายังไม่ได้ซื้อนี่ดีกว่ามันออกบานเลยดิคุณสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออใส่นี่เป็นเพนทคิวเพนทคิวบวกเซนติเนลไม่ตีตัวเดียวกันวะเนี่ย โอ้โหใจเหล็กมาแล้ว จริงก็เป็นโยนิเราไม่รู้ว่าอีทเล่นอะไรอุ้ยไม่เอาแล้ว มาครับอ้ายใจเหล็กเงินห้าสิบด้วยใช่ มีริเกนริเชอร์แบบดอกเบี้ยสิบบาทนะครับ แต่ตอนนี้เราได้แมวสอง for sure อยู่แล้ว อีเทอร์ไมเหรอฮาฮามาซิเก่งอะนี่แซกอินฟินิตแซกเหรอ ลุงเยอะเกิน อันนี้อินฟินิตแซกผมว่าฮามาซิว่ะตอนแรกว่าจะเอาไทนี่แต่ว่าไม่น่าใช่ชนะได้ อินฟินิตแซกเออเราเล่น ที เอฟ ได้อยู่นะจริงๆแล้วเราใส่เอ็นหลอดได้ถูกปะแต่ว่าเราต้องขายหลายตัวดิ not really ตัวเดียว เราคีปอีคอนกลับมาเนาะ เวลหน้าก็สี่ Sentinel ได้แต่ไม่น่าจะไม่น่าจะเอาเวลตรงนี้นะจนไปหน่อย อู้สแปดอะไรใครๆก็อยากได้แน่นอนนะร้อยโกโลทีเดียว อาริเออ อาริสองไม่หกมาแล้ว Sentinel ลงมาแล้ว แปรรูไซเบอร์ นาชอแม่งไม่ใช่เคลินแน่นอน เอเรียวยังถูๆ เอเรียวแบบยังถูๆไถๆ ตีหน่อย damage ไม่มีอะ เราปิด Heartsteel แล้วเราเล่นหก Sentinel ได้เล่น อารีได้ for sure ง่ายๆอิสเรียลได้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย มีทั้ง Heartsteel มีทั้งเอสเรียลทู damage ตอนแรกพี่นึกว่าจะไปทำ Heartsteel สิบนะเนี่ย ไฟลุกอะครับไฟมันลุกไฟมันร้อนอะโลเวฮิตพอดีพี
Patient? I'm not impatient.
It ain't luck, it's destiny.
เล่นอะไรก็ได้โตแล้ว ไป อุ้ยคอนเทนต์ อู้
Wait, hold up. We didn't pay for this.
สเปล
Jaw dropping, I know.
เล่นคอนเทนต์มาแล้วจ้า จริงๆแมวสาวแล้วมั้งเนี่ยคนเล่นเนี่ย ขึ้นเวลเนาะไม่รู้แล้วปะไข่คอนเทนต์มาเออเนี่ยไข่คอนเทนต์มาเลือดเยอะนะครับค่าสเปล
Come on, you. Let's dance.
ถ้าใช้ต้องดอกเนี้ย ก็ดอกอีก ปี เราไม่โลแล้วแน่นอนถูกปะ อุ้ยได้เลดบัฟสวย เฮ้อ วู้ ขโมยเข้าไปของอะ ดีคลอ ดาบ วอมอก ขโมยของหน่อยเว้ยมันใส่ใส่เบอร์ทุกตัวเลย เออ
Do you hear that? It is the end.
Nerf เปล่าวะเนี่ย คิว เอส เอส โอ้ยโดนกรองไม่ไหวดิ เฮ้ยมันจะเวลสิบแล้วใจเย็น โอ้คนแรงเลย ปึ๊บ ขโมยเขากาดไม่หยุด เฮ้ยคาทันจะสามปะอ๋อไม่ใช่โอเคอาริ ที่เก้าแล้วจินมาดิ เกียร์หน้าไม่ดอกของเลยเนี่ยเราใส่ไอเทมแล้วเดี๋ยวน่าจะดอกนะอุ้ยอุดตัน โอ้ ตัวอะไรมา มันฟาร์มดีคอเป็นล้านเลยตอนนี้ ฮ่าฮ่าไม่ก็ถ้าตรงนี้ได้เงินเยอะก็ได้อยู่ อุ้ยคนนี้ก็ไข่ผสม Final Reserve อุ้ยจะบอกเขายังไม่แคป ไข่ยังไม่ฟัก ตายห่าไหม อ้าวตายห่าก่อนดิโอ้โซแซดว่ะ จีจีจีอะไรอะ อู้
My fans are the reason I sing.
ไม่มีอะไรเลย
Shadows into the
ช่วยกันฟาร์มหน่อยทีที
Let's dance. Going. Do you hear that?
เออ
It is the end.
ไข่ที่เรารัก
Begin firing protocol. Let's dance.
ทำอะไรไม่ได้แล้วขาดบูเซอร์อย่างเงี้ยปะ ไปทำร้ายเขาเอาพอสวรรค์จริงครับไม่หนึ่งก็แปด บอร์ดเวลสิบด้วยโอ้ยไหวไหมเนี่ยกูไหวไหม อยากได้ฟิกสองอะ ฟาร์มหน่อยเคลียร์หน้าเราฟาร์มฟาร์มเป็นล้านอะ
Let's bounce.
Come at me.
อุ้ย อาทัศสองตัว ผมล็อกนะ เขาจะเล่นจริงเปล่าวะไม่เล่นมั้ง แต่เขาไปสิบไปดิ อู้จีจี้ เอ้ย ที เอฟ กูตีไปไหนเนี่ย โอเค บร ลงไลฟ์แบบสวยงาม นี่มันผู้เล่นแวลูใช่